ผมพลังครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีสร้างสุขงานช่าง Factory Maintenance
HI-POWER ผู้นำด้านระบบหล่อลื่นอัตโนมัติสำหรับเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมจากเยอรมนี HI-POWER โดดเด่นด้วยรุ่นท็อปอันดับหนึ่ง HGL 125 และ HGL 60 กระปุกอัดเติมจาระบีอัตโนมัติ HI-POWER ทั้งสองรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุด อีกทั้งได้รับการตอบรับอย่างดีจากการใช้งานจริงของโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานผลิตชั้นนำมากมายทั่วโลกครับ รับรองคุณภาพยอดเยี่ยมสุดยอดจริง ๆ ครับ HI-POWER กระปุกเติมจาระบีอัตโนมัติ พระเอกตัวจริง ทรงประสิทธิภาพ ทนทาน ช่วยให้คุณผ่อนแรง หมดกังวลกับปัญหาลูกปืนแตก ลูกปืนแห้ง หมดปัญหาการอัดจาระบีที่ยุ่งยาก เพราะคุณสามารถติดตั้ง HI-POWER กับเครื่องจักรของคุณได้แบบง่ายๆ และใช้ได้กับตลับลูกปืนเครื่องจักรทุกประเภท และขอแนะนำรุ่นเด่นมาแรง HOL 95 สำหรับงานหล่อลื่นน้ำมัน และ HOL 180B ที่มาพร้อมแปลงจ่ายน้ำมันอัตโนมัติ เพื่องานหล่อลื่นสายพาน มั่นใจได้ครับ ทุกรุ่นติดตั้งใช้งานง่าย ทนทาน สร้างประสิทธิภาพดีเยี่ยมเพื่อทุกโรงงานอุตสาหกรรม คุ้มค่าสุดๆ แน่นอนครับ HI-POWER Auto Lubricator ติดตั้งง่าย ใช้งานได้ทั้งในและนอกอาคาร ทนความร้อนสูง จะติดตั้งในกลางแดดจ้าร้อนจัดแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับ หรือติดตั้งในที่สูง ที่คับแคบ HI-POWER ก็สามารถทำได้ ยิ่งไปกว่านั้น HI-POWER ยังใช้ได้กับลูกปืนแบริ่งชั้นนำอย่าง SKF NTN แบบว่าใช้กับตลับลูกปืนทุกยี่ห้อได้เลยครับ มาดูในชุดกันครับ HI-POWER เขาแถมฟรีข้อต่อ nipple มาให้ถึง 3 ขนาด ตรงงานโดนใจช่างผู้ใช้งาน สะดวกสุดๆ ครับ เพียงหมุนเกลียวเข้าจุดหล่อลื่น ระบบจะจ่ายจาระบีหรือน้ำมันอย่างต่อเนื่อง ปรับปริมาณการไหลมากน้อยได้ตามต้องการ กระปุกใสมองเห็นปริมาณจาระบีชัดๆ แบบเรียลไทม์ครับ HI-POWER ทั้งผ่อนแรง ปลอดภัย ติดตั้งเองได้ง่ายๆ เพียงแค่หมุนเข้า ปรับวาล์วใช้ได้เลย รับรองถูกใจช่างทุกคนที่ได้ใช้แน่นอน แล้วถ้าจาระบีหมดล่ะ ก็แค่เติม refill ใหม่เพิ่มกันได้เลยครับ เขามีรูเติมจาระบีแยกไว้ต่างหากในตัวครับ เพื่อไอการอัดจาระบีเพิ่มได้อย่างสะดวกสบาย ในขณะเดียวกัน ตัวกระปุกเองทำหน้าที่เสมือนเป็นที่พัก กักเก็บจาระบีไว้อย่างดี หากเครื่องจักรปิดอยู่หรือไม่ได้ทำงาน นี่คือนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุด ลงทุนเพียงกระปุกจาระบี HI-POWER ตัวเดียว คุ้มค่าครับ ใช้ได้ยาวนานนับ 10 ปี คุณสามารถ refill เติมจาระบีใหม่ได้เองตลอดเวลาครับ จุดเด่นของ HI-POWER คือทำงาน auto โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ใด ๆ เรียกว่าติดตั้งได้เองแบบง่ายๆ refill จาระบีใหม่เพิ่มได้ด้วยตัวคุณเอง ทั้งสะดวกทั้งปลอดภัยสูงสุด ทั้งช่วยผ่อนแรง ดูแลเครื่องจักรได้ดีเยี่ยม สุดยอดจริง ๆ ครับ ทุกงานหนักกลายเป็นงานง่ายครับ HI-POWER ช่วยดูแลรักษาเครื่องจักร ยืดอายุการใช้งาน และลดการสึกหรอได้ชัวร์แน่นอนครับ หัวใจสำคัญของกระปุกเติมจาระบีอัตโนมัติ HI-POWER คือ สร้างประสิทธิภาพสูงสุดให้กับระบบการผลิตทุกโรงงาน พร้อมทั้งลดค่าใช้จ่ายในงานซ่อมบำรุงได้ทันที คุ้มค่าสุดๆ และนี่แหละครับ ที่เรียกว่าสร้างสุขงานช่าง และลดต้นทุนสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมได้จริงครับ มาร่วมสร้างสุขงานช่าง Factory Maintenance กันนะครับ HI-POWER มีพร้อมส่งและบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เรายินดีให้บริการอย่างดีที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อให้เราได้ร่วมสร้างสุขงานช่าง และมอบสิ่งดีๆ ให้ทุกท่าน ขอบคุณมากครับ
วันนี้โรงงานของคุณมี HI-POWER แล้วหรือยัง